สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงประเด็นข่าวสารของ Manchester United เพิ่มเติมกันนะครับจากคลิปเมื่อเช้านี้ เมื่อเช้าเนี่ยผมมีการพูดถึงประเด็นข่าวสารของแมนยูไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีตกหล่นไปบ้างนะครับก็เลยมาอัปเดตกันในช่วงเย็นๆแบบนี้นะฮะก็มาติดตามกันนะครับ เรื่องแรกครับเป็นในเรื่องของทางโควิด -19 นะครับเชื้อไวรัสนี้ที่เราทราบกันว่ามันมีการแพร่ระบาดนะครับไปทั่วทุกมุมโลกแล้วนะครับโดยเฉพาะในวงการฟุตบอลเนี่ยหลายๆลีกก็มีการเลื่อนกันค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ในวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโปรแกรมเนี่ยจะกลับมาเตะอีกครั้งในวันที่3วันที่4เดือนหน้านะครับซึ่ง ก็ยังไม่การันตีครับว่ากลับมาแล้วจะลงเตะได้หรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูด้วยว่าทางโควิด -19 เนี่ยเชื้อไวรัสนี้มันจะหายไปไหมนะครับถ้ายังไม่หายไปนะครับก็รอดูกันครับว่าจะยุติหรือเลื่อนไปอีกหรือจะเป็นการโมฆะทั้งหมดนะครับต้องติดตามกันในเรื่องนั้นเพราะว่าทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเขาจะประชุมกันอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อหาบทสรุปนะฮะ ทีเนี้ยพอตอนนี้มันมาเข้าสู่ในวงการฟุตบอลอังกฤษแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยนะครับหลายๆสโมสรนะครับก็มีการยุติการฝึกซ้อมชั่วคราวนะครับ เป็นการฝึกซ้อมยุติการฝึกซ้อมชั่วคราวนะฮะเพื่อเป็นการระงับการแพร่กระจายเกี่ยวกับเชื้อไวรัสโควิด -19 นะฮะแต่ว่าบางสโมสรก็มีการมาซ้อมตามปกติอย่างเช่นแมนยูเรานะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าในเรื่องของลาลิกาสเปนให้ฟังก่อนนะครับ ลีกสเปนเนี่ยมีการประกาศเลื่อนเหมือนกับหลายๆลีกที่มีการประกาศนั่นแหละนะครับที่จะกลับมาเตะในช่วงเดือนหน้านะครับแต่ลาลิกาสเปนเนี่ยทางฝั่งสเปนเขาประกาศให้สโมสรหลายๆสโมสรเนี่ย ในลีกของเขาเนี่ยให้ความร่วมมือนะครับขอแบบว่าขอความร่วมมือหน่อยให้แบบยุติการฝึกซ้อมด้วยนะครับเพื่อเป็นการระงับการแพร่กระจายด้วยนะครับคือทั้งยุติการแข่งขันแล้วก็ ยุติการฝึกซ้อมชั่วคราวไปก่อนนะครับแต่ของอังกฤษเนี่ยนะครับคือจะเห็นได้ว่าแมนยูเนี่ยนักเตะแมนยูยังมาซ้อมตามปกติ ยังเปิดให้มาซ้อมซึ่งการมาซ้อมของทางนักเตะของทางแมนยูเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่ว่าเปิดให้มาซ้อมแล้วจะไม่มีมาตรการป้องกันนะคือทางโฆษกของสโมสรแมนยูเนี่ยก็มีการประกาศเหมือนกันนะครับว่าการมาซ้อมเนี่ยเขาจะป้องกันตั้งแต่ในเรื่องของ การเดินทางเข้าสนามการเดินทางออกจากสนามการรับประทานอาหารหรือว่าการ อยู่ในห้องแต่งตัวเนี่ยต้องมีการตรวจสภาพร่างกายต่างๆการเช็คทุกอย่างนะครับนะตั้งแต่การออกกำลังกายบนสนามหญ้านะครับเป็นต้นไปหรือว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เดินทางมาสนามฝึกซ้อมก็ต้องมีการตรวจแบบเข้มงวดด้วยนะครับแล้วก็มีข้อจำกัดเยอะมากๆนะครับคือไม่ใช่ว่าเปิดในเรื่องของการมาฝึกซ้อมแล้วจะฟรีนะจะใครเข้าก็ได้หรือว่า จะไม่มีมาตรการอะไรเลยนะครับมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับคือแมนยูยังเข้มงวดนะฮะเข้มงวดแบบมากๆนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์จากโฆษกของสโมสรแมนยู แล้วก็ในส่วนของทางโซชาก็ออกมาการันตีด้วยครับว่าเราเนี่ยมีทีมแพทย์ติดตามนักเตะอยู่ตลอดเวลานะครับติดตามสถานการณ์แบบนาทีต่อนาทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญนะครับมี เรื่องเกี่ยวกับคำสั่งต่างๆจากผู้เชี่ยวชาญนะครับที่เราต้องทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดด้วยนี่คือสิ่งที่โซชาแล้วก็ โฆษกของทางแมนยูออกมาการันตีนะครับว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเกิดอันตรายหรือว่าไม่น่าจะมีการแพร่ระบาดภายในสโมสรในสนามซ้อมได้นะครับ นะก็แล้วแต่มาตรการการป้องกันของแต่ละสโมสรนะครับอย่างที่ผมบอกกันไปว่าบางสโมสรก็ป้องกันแบบเด็ดขาดก็คือให้นักเตะ ไม่ต้องมาฝึกซ้อมนะครับอยู่ที่บ้านไปก่อนนะฮะแล้วก็ พอให้มันแบบดีขึ้นคอยกลับมานะครับแต่บางสโมสรก็เปิดให้มาฝึกซ้อมตามปกติแล้วก็มีการตรวจเข้มติวเข้ม นะฮะว่านักเตะแต่ละบุคคลมีเชื้อติดมาหรือเปล่าในระหว่างการเดินทางมาฝึกซ้อมนะครับ ก็แล้วแต่สโมสรนะฮะอย่างที่ผมบอกกันไปนะครับ แล้วแต่มาตรการนั่นแหละนะครับที่เขาจะป้องกันกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือ การ ยืนยันนะครับในเรื่องของทางโควิด -19 ของสโมสรเรานะครับที่ยังเปิดให้นักเตะมาฝึกซ้อมได้ตามปกติโดยที่ไม่ต้องหยุดนะครับโอเคครับก็ข้ามกันต่อไปครับเรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทางโอเลกุน่าโซชาแล้วก็โชเซ่ มูรินโญ่ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับ คือก่อนเกมเนี่ยนะครับทางสเปอร์เนี่ยก็เหมือนกับผลงานขึ้นขึ้นลงๆนะครับ6นัดหลังสุดรวมกันทุกรายการเนี่ยนะฮะผลงานเป็นอย่างไรเราก็ทราบกันดีสำหรับสเปอร์ใช่ไหมครับซึ่งทางโชเซ่ มูรินโญ่เนี่ยก็มีการออกมาบ่นนะครับว่าที่ผลงานมันไม่ดีเนี่ยเพราะว่าขาดแนวรุกบางรายหรือว่าขาดนักเตะตัวหลักบางรายอย่างเช่นแฮร์รี่เคนหรือว่าซองเฮืองมินที่มีอาการบาดเจ็บนะครับเข้ามาเป็นข้ออ้างอะไรต่างๆนะฮะแต่ว่าทางโอเลกุน่าโซชาเนี่ยก็มีการแอบจิกกัดเหมือนกันนะครับซึ่งทางโซชาก็บอกว่าพวกเราเนี่ยก็คือแมนยูเนี่ยก็ไม่มี2ตัวหลักเช่นเดียวกันนั่นแหละก็คือมาคาแรดฟอร์ดที่มีอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็พ็อกบาที่มีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็โซชากล่าวต่อนะครับว่าสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือควรที่จะใส่ใจเกี่ยวกับนักเตะที่มีความฟิตพร้อมลงทำการแข่งขันมากกว่านะครับคนไหนที่พร้อมก็ให้ลงไปนะครับคือแบบว่ามันแก้อะไรไม่ได้นะครับนักเตะเจ็บมันก็ต้องพักนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็เรื่องของนักเตะอาการบาดเจ็บเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่ข้ออ้างอะไรประมาณนั้นนะครับสิ่งที่โซชากล่าวถึงนะฮะโอเคครับก็ยังเป็นเรื่องราวนะครับก่อนเกมที่เอามาพูดถึงกันแบบต่อเนื่องที่ต่อกันไปต่อกันมานะครับ เรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของทางชาก้าฮิสลอฟนะครับอดีตผู้รักษาประตูของทางเวสต์แฮมเนี่ยได้ออกมาแนะนำนะครับ Manchester United นะครับว่าคือฮวนมาต้าเนี่ยนะครับ ระดับฝีเท้าของเขาเนี่ยไม่ควรที่จะเป็นตัวสำรองอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าในช่วงหลายเกมหลังเนี่ยฮวนมาต้าลงมาแล้วก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับแล้วก็คือควรที่จะเก็บเขาไว้นะครับแล้ว ควรที่จะให้เขาลงเล่นเป็นตัวจริงด้วยนะฮะนั่นคือสิ่งที่ชาก้าฮิสลอฟเนี่ยวิเคราะห์กันออกมานะครับฮวนมาต้ามีข่าวย้ายทีมนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้ด้วยนะครับแล้วก็หลังๆเนี่ยเหมือนกับไม่ได้เป็นตัวจริงแบบต่อเนื่องนะฮะก็เป็นตัวสำรองที่เป็นส่วนใหญ่นะครับจะมีบางเกมอย่างเช่นบอลถ้วยยูโรปาลีกเนี่ยจะลงเล่นเป็นตัวจริงประจำนะฮะแต่ว่าในลีกเนี่ยก็ตัวจริงบ้างตัวสำรองบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็คือความคิดเห็นของชาก้าฮิสลอฟที่เอามาฝากกัน เรื่องราวของทางบรูโน่นะครับบรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยนะฮะก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าดีใจเป็นอย่างมากครับที่เขาเนี่ยได้รับคำชมจากตำนานนักเตะของทาง Manchester United อย่างรอยคีนแล้วก็แกรี่เนวิลนะครับที่มีการกล่าวชมในเรื่องของผลงาน ที่ผ่านมานะครับว่า โดยรวมเนี่ยก็คือ2เนี่ยชมเกี่ยวกับความมุ่งมั่นความทุ่มเทพยายามที่จะช่วยทีมนะครับให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของชัยชนะต่างๆนะครับแล้วก็มาสร้างสรรค์เกมต่างๆนั่นแหละอย่างที่เราได้เห็นกันที่รอยคีนแล้วก็เนวิลกล่าวชมหลังเกมทุกๆเกมที่บรูโน่ลงทำการแข่งขันนะครับบรูโน่ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณนะฮะที่ได้รับความชมจาก2คนนี้นะฮะ นอกจากนี้บรูโน่ครับยังได้มีการกล่าวถึงโอเลกุนาโซชาด้วยครับว่าคือโอเลกุนาโซชาเนี่ย มักจะเอาประสบการณ์สมัยที่เขาเป็นนักเตะเนี่ยมาถ่ายทอดแล้วก็แบ่งปันแก่ลูกทีมในยุคปัจจุบันนะฮะอย่างมีประสิทธิภาพนะครับบรูโน่บอกว่ามันเป็นเรื่องยากมากครับที่จะประเมินความสามารถของทางโซชาเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งมาอยู่ได้เพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่ทางโอเลกุนาโซชาเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ใจรายละเอียดเวลาสอนผมนะฮะเรื่องนั้นสำคัญมากเพราะว่าความใส่ใจเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเปลี่ยนหน้าตาของเกมฟุตบอลนั้นๆได้เลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับแบ็คขวาของเรานะครับก็มีการเคาะมาจากริชาร์ดเฟย์นะครับนักข่าวของ MEN นะฮะซึ่งมันมีผลกระทบนะครับจากเกมที่ผ่านมาที่เราไปเยือนลินเนี่ยนะฮะแล้วก็เราไม่มีแบ็คขวานะครับที่เป็นตัวธรรมชาติอย่างวันวิซาก้าหรือว่าเดียโกดาโลแต่เราเนี่ยมีการเลือกใช้แบ็คขวารายอื่นอย่างเช่นเบรนดอนวิลเลียมไปก่อนนะครับซึ่ง เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะแบ็คขวาของแมนยูในยุคนี้ไม่ค่อย เป็นสิ่งที่น่าพะวงสักเท่าไหร่นะครับริชาร์ดเฟย์วิเคราะห์ออกมานะครับถึงแม้ว่าอารอน วานบิซาก้าจะมีอาการบาดเจ็บนะครับเดียโกดาโลจะมีอาการบาดเจ็บแต่ว่าเรายังมีแบรนดอนวิลเลียมเรายังมีโฟโซเมนซ่าที่สามารถเล่นแบ็คขวาได้แล้วก็กลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วนะครับเรายังมีในส่วนของอิธานแลดแบ็คขวาดาวรุ่งที่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีการผลักดันขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นแบ็คขวาในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับในยุคของทางโซชาเนี่ยมันไม่ได้แบบมีความเดือดร้อนเหมือนกับในยุคก่อนๆที่แบบต้องเอาปีกลงมาเล่นแบ็คขวาทดแทนอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคนะฮะ เรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกันนะครับ อันนี้ มาเข้าสู่ในเรื่องของข่าว gossip กันบ้างข่าวสีสันกันบ้างนะครับ มีรายงานกันออกมาครับเกี่ยวข้องกับดีเนสันนะครับผู้รักษาประตูดาวรุ่งของทางแมนยูรายนี้ที่ปล่อยให้กับทางเชฟฟิลด์ยืมตัวเนี่ยมีข่าวย้ายทีมกับทาง chelsea นะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้ ราคาค่าตัว เห็นบอกว่าอยู่ที่ประมาณ 50 ล้านปอนด์นะครับที่ chelsea ให้ความสนใจ แต่ว่าทาง Manchester United เนี่ยก็พยายามรั้งให้ดีเนสันเนี่ยอยู่กับทีมต่อไปนะครับแบบระยะยาวนะครับแล้วก็พร้อมที่จะประเคนค่าเหนื่อยราวๆ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยให้กับทางผู้รักษาประตูรายนี้อีกด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงซัมเมอร์แมนยูก็จะปล่อยให้กับนักเตะเนี่ยเป็นคนตัดสินใจเองนะครับว่าจะเอาอย่างไรนะครับจะอยู่กับแมนยูต่อไปไหมนะครับจะเบียดแย่งมือหนึ่งกับทางเดวิด เดกาไหมในช่วงฤดูกาลหน้าหรือว่าจะไปแบบยืมตัวหรือจะไปแบบถาวรนะครับไปอยู่กับทาง chelsea หรือว่าเชฟฟิลด์หรือว่าหลายๆทีมที่ให้ความสนใจนั่นเองนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับจูดเบลลิงแฮมนะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งมา 16 ปีของเบอร์มิงแฮมซิตี้เนี่ยตอนนี้รายงานจากมิลเลอร์ฟุตบอลเนี่ยบอกว่าทางจูดเบลลิงแฮมเนี่ยตัดสินใจที่จะย้ายออกจากเบอร์มิงแฮมซิตี้แล้วนะครับหลังจากจบฤดูกาลโดยมี 4 ทีมหลักๆที่ให้ความสนใจเนี่ยก็คือ Manchester United chelsea โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับที่กำลังแย่งชิงกันอยู่นะครับแต่ว่าตามรายงานล่าสุดจากสกายสปอร์ตเนี่ยบอกว่านักเตะก็รู้สึกแฮปปี้นะกับการต้อนรับของสโมสรแมนยูนะครับในตอนที่เขาเนี่ยไปเยี่ยมชมสนามฝึกซ้อมนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย chelsea เขาก็อยากได้ดอร์ทมุนด์ก็ถือว่าเป็นตัวอันตรายที่พร้อมที่จะปาดหน้าด้วยนะครับปิดท้ายกันครับเรื่องราวเกี่ยวกับการย้ายทีมของฟิลโจนนะครับแล้วก็มาร์โกโรโฮนะฮะ มากันที่ในเรื่องของทางฟิลโจนกันก่อนนะครับเขาบอกว่าในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับมีโอกาสที่ฟิลโจนจะย้ายทีมนะครับแล้วก็แมนยูพร้อมปล่อยด้วย แมนยูยินดีที่จะรับข้อเสนอนะครับในราคา 12 ล้านปอนด์นะครับประมาณนั้นนะไม่เกิน 15 ล้านปอนด์นะครับถ้าหากทีมใดให้ความสนใจนะครับซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นนิวคาสเซิลนะครับที่วางแผนว่าจะมีการยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวฟิลโจนหลังจากจบฤดูกาลนี้ฮะก็ราคาประมาณนั้นครับไม่เกิน 15 ล้านปอนด์นะครับนะก็น่าจะย้ายกันเพราะว่าข่าวมันร้อนแรงมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์กันก่อนแล้วนะครับ เรื่องราวของทางมาร์โกโรโฮก็เป็นอีกหนึ่งรายครับที่อาจจะย้ายทีมแบบถาวรหลังจากจบฤดูกาลนี้ฮะตามรายงานจากกาเซต้าเดโลสปอร์ตนะครับมีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับตัวเลือกของทางโรโฮมีทั้งเอเวอร์ตันแล้วก็อีกหลายทีมในลีกอิตาลีแล้วก็ลีกบ้านเกิดของเขาด้วยนะครับก็คือเอสโตเอนเตสนะฮะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยโรม่านะฮะก็คือว่าถ้าเกิดโรม่าเนี่ยตามข่าวนะ ไม่สามารถคว้าตัวคริสมอลลิงได้ที่มีราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 25 ล้านปอนด์เนี่ยคือตกลงกับทางแมนยูไม่ได้ ทางโรม่าก็เตรียมที่จะ เปลี่ยนเป้าหมายนะครับไม่เอาสมอลลิงแล้วแต่ว่าจะมาเอาโรโฮนะครับในราคาอยู่ที่ประมาณ10ล้านยูโรเท่านั้นนะฮะซึ่งมันเป็นราคาที่ไม่แพงแล้วก็ทางโรม่าเนี่ยน่าจะเจรจาได้แบบง่ายๆอีกด้วยนะครับ ก็โอเคครับหมดแล้วนะครับนี่คือประเด็นข่าวสารของ Manchester United ที่น่าสนใจนะฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ